นอกจากความงดงามและเป็นสถาปัตยกรรมชั้นสูงประกอบไปด้วยงานประณีตศิลป์อีกหลายๆแขนงซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นศิลปะชั้นสูงเชิงช่างชาวไทยและสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ที่ท่านผู้ชมได้เห็นตลอดการถ่ายทอดสดแล้วนะคะภายในก็จะมีพระจิตกาธานประดิษฐานพระโกศจันทร์ซึ่ง ได้ทราบความหมายรวมไปถึงความงามและลักษณะของพระโกศจันทร์กันไปแล้ว อีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นเครื่องตั้งแต่งประกอบทำให้พระจิตกาธานสวยสดงดงามมากยิ่งขึ้นนี้นะคะก็คือเครื่องสด ตกแต่งพระจิตกาธานนั่นเองค่ะ ในการพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีในวันนี้สำนักพระราชวังได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบในการจัดทำเครื่องสดตกแต่งพระจิตกาธานค่ะ ออกแบบมาตั้งแต่เดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะดำเนินการโดยการระดมความคิดของนายช่างผู้มีความรู้ความชำนาญข้าราชบริพารครูและนักเรียนของโรงเรียนช่างฝีมือในวังชายโดยคิดเครื่องแบบเครื่องสดตกแต่งพระจิตกาธานให้งดงามวิจิตรสมพระเกียรติเพื่อถวายแด่สมเด็จเจ้าฟ้าส่งเสด็จพระองค์ท่านสู่สวรรคาลัยนะคะ แนวคิดที่ได้รับความรู้มาจากอาจารย์บุญชัย ทองเจริญบัวงามนักจัดการงานในพระองค์ปฏิบัติการสังกัดกองศิลปกรรมสำนักพระราชวังนะคะท่านได้กรุณาเล่าให้ฟังว่าแนวคิดนี้มาจากงานช่างฝีมือร้อยกรองดอกไม้สดของสตรีชาววังในสมัยโบราณดังเช่นการร้อยกรองมาลัยการเย็บแบบการร้อยอุบะประกอบกับการแกะสลักเครื่องสดอันสืบเนื่องมาจากภูมิปัญญาของช่างในราชสำนักที่สั่งสมและสืบทอดกันมานับร้อยปีแล้วผสมผสานกับการใช้วัสดุที่หาได้ในท้องถิ่นค่ะเช่นเมล็ดธัญพืชแก่นของต้นสโหนปีกแมลงทับรวมไปถึงใบไม้ที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นทั่วไปนำมาประดิษฐ์กับเม็ดแก้วเจียระไนที่แวววาวดุจดังเพชรเพื่อให้สอดคล้องกับพระนามของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีค่ะ ดอกไม้ที่นำมาใช้ในครั้งนี้นะคะก็มีทั้งส่วนที่คิดขึ้นประดิษฐ์ขึ้นใหม่ถวายแด่พระองค์ท่าน เป็นสื่อแสดงถึงความจงรักภักดีจริงๆแล้วเฉพาะในสำนักพระราชวังเองนั้นก็มีบุคลากรแล้วก็มีช่างที่ชำนาญการสืบทอดภูมิปัญญามายาวนานนะคะแต่ว่าในครั้งนี้ได้เปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาและคณาจารย์จากสถาบันภายนอกเข้าร่วมถวายรับใช้ด้วยค่ะก็จะมีโรงเรียนจิตรลดาโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบโรงเรียนช่างฝีมือในวังชายโรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิงนักศึกษาแผนกคหกรรมศาสตร์ที่มีผลงานชนะเลิศการประกวดระดับอาชีวะทั้งสี่ภาคทั่วประเทศตลอดจนประชาชนทั่วไปนะคะ ที่น่าสนใจคือมีตัวแทนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาสี่ภาคดังนี้ค่ะ ภาคเหนืออาชีวศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมาจากจังหวัดเลยค่ะ ภาคกลางมาจากพระนครศรีอยุธยา ภาคตะวันตกมาจากจังหวัดสุพรรณบุรี ภาคตะวันออกมีจากชลบุรีกับฉะเชิงเทรานะคะ และภาคใต้มาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช รวมจังหวัดละห้าคนค่ะ นอกจากนี้มีประชาชนตัวแทนและนายช่างฝีมือช่างเครื่องสดจาก จังหวัดร้อยเอ็ดยโสธรอุบลราชธานีสุราษฎร์ธานีลำปางแพร่เชียงรายสงขลาด้วยนะคะเครื่องสดที่ประดับตกแต่งพระจิตกาธานที่เห็นทั้งหมดนี้มาจากฝีมือและดวงใจของบุคลากรรวมหนึ่งร้อยห้าสิบคนค่ะแล้วก็มาถวายงานกันตั้งแต่วันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมาจนกระทั่งประดับตกแต่งพระจิตกาธานสวยงามอย่างที่เห็นนี้เมื่อหกนาฬิกาวันนี้เองค่ะ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านไปนะคะก็เป็นท่านนายกรัฐมนตรีค่ะได้ขึ้นถวายพระเพลิงพระศพนะคะและก่อนหน้านั้นก็จะเป็น ในส่วนของสมเด็จพระราชาคณะนะคะและถัดมาก็จะเป็นด้านของพระบรมวงศานุวงศ์ ในขณะนี้นะคะ ในส่วนขององคมนตรีและก็อดีตนายกรัฐมนตรี ประธานสภาผู้แทนราษฎรประธานวุฒิสภานะคะ ผู้นำฝ่ายค้าน ประธานศาลฎีกาประธานศาลรัฐธรรมนูญประธานศาลปกครองสูงสุด ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งผู้ตรวจการแผ่นดินประธานกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะคะรวมไปถึงประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน คณะรัฐมนตรีและคู่สมรส จะได้ขึ้นถวายพระเพลิงพระศพตามลำดับด้วยค่ะ
เรียนให้คุณผู้ชมทราบเพิ่มเติมนะครับถึงแนวคิดในการจัดสร้างพระจิตกาธานจากที่คุณสายสวรรค์นะครับได้เรียนคุณผู้ชมก่อนหน้านี้นะครับ สำหรับรูปแบบพระจิตกาธานในการพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีนั้นนะครับ พระจิตกาธานเป็นทรงบุษบกนะครับมีรูปแบบเป็นเครื่องประกอบพระราชอิสริยยศกล่าวคือชั้นเรือนยอด ซ้อนลดหลั่นเจ็ดชั้นนะครับโดยเรียกตามภาษาช่างเครื่องสดว่ารัดเกล้าเจ็ดชั้น ตกแต่งด้วยเครื่องสดอันประกอบด้วยงานวิจิตรศิลป์ด้วยกันสามแขนงครับคืองานช่างแทงหยวกงานแกะสลักของอ่อน และงานร้อยกรองดอกไม้หรืองานประดิษฐ์ดอกไม้สดนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นการรวบรวมสรรพวิชาช่างฝีมืออันประดับตกแต่งพระจิตกาธานอย่างเต็มรูปแบบตามแบบโบราณราชประเพณีครับ ซึ่งการประดับตกแต่งบริเวณชั้นรัดเกล้าจำนวนเจ็ดชั้นนั้นนะครับ จะประดับตกแต่งด้วย ม่านตาข่าย ร้อยกลองด้วยดอกมะลิสด ลายสีก้านสีดอกติดด้วยดอกเข็มสีแดงประดับเลื่อมสีทองประดับทุกชั้นนะครับ มีอุบะประดิษฐ์ด้วยกลีบกล้วยไม้สีชมพู ประกอบกับหลายหยวกชั้นรัดเกล้า ประดับด้วยมะละกอดิบซ้อนชั้นเป็นลายดอกจอกกดจากพิมพ์ทองเหลือง ทุกชั้นบริเวณชั้นรัดเกล้าประดับด้วยเฟื่องและดอกไม้ไหวที่ประดิษฐ์ด้วยกลีบดอกไม้ เมล็ดธัญพืชและปีกแมลงทับครับ ส่วนการประดับตกแต่งบริเวณชั้นรัดเอวหรือว่าชั้นรองพระโกศจันทร์นั้นนะครับจะประดับด้วย หยวก ลายกลีบบัวชอซ้อนชั้นนะครับประดับตกแต่งด้วยเครื่องสดแกะสลักเป็นอักษรพระนามพรอด้วยฟักทองประดิษฐานเหนือโคอุสุภราชประดับตกแต่งด้วยดอกพุตานและใบไม้ที่แกะสลักจากมะละกอดิบครับ
การคัดสรร วัสดุที่นำมาประกอบเป็นเครื่องสดนะคะเป็นภูมิปัญญาค่ะ แล้วก็ยังแฝงไปด้วยความหมายและสิ่งที่จะสื่อถึงความจงรักภักดี แด่สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีอีกด้วยนะคะ การทำดอกไม้ประดิษฐ์จากกลีบกล้วยไม้ก็ต้องเลือกกลีบดอกกล้วยไม้สีชมพูให้ตรงกับวันพระราชสมภพคือวันอังคารมีเกสรประดับแก้วเจรไนสีขาวล้อมรอบด้วยเกสรดอกไม้ประดิษฐ์แทรกด้วยเกสรเพชรเจ็ดเส้นแต่ละเส้นจะมีเม็ดแก้วเจรไนสิบสองเม็ดมัดเข้าช่อเป็นส่วนของเกสรนับรวมกันแล้วแปดสิบห้าเม็ดเปรียบเสมือนปีของพระชนมายุของพระองค์ท่านที่ทรงพระชันษาแปดสิบห้าปีถัดออกมาจากส่วนของเกสรก็เป็นกลีบดอกไม้ทำจากกลีบดอกกล้วยไม้สีชมพูเช่นเดียวกันล้อมเป็นแนวรัศมีทรงกลมแต่ละกลีบก็มีความหมายค่ะท่านผู้ชมคะเปรียบเสมือนดั่งข้าราชบริพารข้าราชสำนักและประชาชนชาวไทยที่ร่วมน้อมใจที่จะส่งเสด็จพระองค์ท่านเป็นครั้งสุดท้าย มีการระดมแนวคิดเกี่ยวกับดอกไม้ที่ประดิษฐ์ขึ้นถวายในการพระราชพิธีครั้งนี้นะคะ ได้จากการน้อมนำดวงใจทุกดวงที่มีต่อพระมหากรุณาธิคุณในพระองค์ท่านนำขึ้นประดับบริเวณฐานล่างของพระจิตกาธานหนึ่งร้อยยี่สิบดอกค่ะ ดอกพุทธชาติเป็นดอกไม้ที่สร้างสรรค์ขึ้นตามบทเห่กล่อมพระบรรทมพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ในพระราชนิพนธ์ของล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่หกนั้นมีชื่อดอกไม้ไทยปรากฏอย่างเช่นดอกจำปาพุทธชาติ ในการประดิษฐ์ดอกไม้ไทยก็จะใช้ ชื่อดอกไม้ให้ตรงกับที่มีอยู่ในบทพระราชนิพนธ์ด้วยนะคะเป็นการเชื่อมโยงและให้เราได้รำลึกถึงพระราชบิดาของสมเด็จเจ้าฟ้าพระองค์นี้ไปด้วยนะคะ ดอกพุดตาลก็นำมาแกะสลักของอ่อน ดอกพุดตาลแกะสลักจากเนื้อมะละกอดิบสีขาวย้อมสีชมพูอ่อน ซึ่งเป็นสีวันประสูติอีกเช่นเดียวกันนะคะ แนวคิดในการแกะสลักของอ่อนเป็นดอกพุดตาลนี้ เกิดจากดอกพุดตาลในบานประตูไม้แกะสลัก ฝีพระหัตถ์ของล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่สอง ซึ่งประดิษฐานอยู่หน้าพระวิหารวัดสุทัศน์เทพวรารามค่ะ ดอกไม้ไทยดังกล่าวสอดคล้องกับพระจริยวัตรในองค์สมเด็จเจ้าฟ้าที่ทรงโปรดดอกไม้ไทย โปรดผ้าไทย ตลอดจนขนบธรรมเนียมแบบไทยๆ ดอกพุดตาลที่ประดิษฐ์ขึ้นมีทั้งที่เป็นดอกบาน ดอกตูม แล้วก็ดอกแย้ม ประกอบกับใบพุดตาลที่แกะสลักจากเปลือกมะละกอดิบ สี่สิบห้า ดอก ปักประดับบริเวณหน้าหยวก บริเวณประดิษฐานพระโกศจันทร์นะคะ ขณะที่ได้ชมความงามของพระจิตกาธาน ดอกไม้สดและของประดับตั้งแต่งต่างๆนี้นะคะ ก็มีบุคคลสำคัญยังคงเรียงลำดับกันขึ้นไปถวายพระเพลิงพระพระศพของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีกันอย่างไม่ขาดสายนะคะ เมื่อสักครู่เห็นพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ ตามมาด้วยองคมนตรี หลายท่านนะคะพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ และภริยาค่ะ ดอกไม้ที่ประดิษฐ์ขึ้นเพื่อใช้ในการพระราชพิธีครั้งนี้ยังมีเครื่องสดงานแกะสลักจากผักและผลไม้ด้วยไม่ได้มีเพียงดอกไม้นะคะ มีฟักทองแกะสลักเป็นตัวอักษรพระนามพอรอใต้พระมงกุฎ มีโคที่แกะสลักจากหัวเผือกนะคะ ที่ใช้แกะเป็นรูปโคเนื่องจากเป็นปีฉลูปีพระราชสมภพค่ะ มีดอกจอกซ้อนชั้นจากเนื้อมะละกอดิบใช้ประดับบริเวณหน้าหยวกชั้นรัดเกล้า ชั้นรัดเกล้านี่หมายถึงชั้นยอดของพระจิตกาธานนะคะ พระจิตกาธานจะมีรัดเกล้ากี่ชั้นก็ตรงกับ ชั้นพระอิสริยยศของเจ้านายพระองค์นั้นในการพระราชพิธีนะคะ อย่างสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีนั้นได้รับ พระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กางกั้นด้วยเศวตฉัตรเจ็ดชั้น ดังนั้นพระจิตกาธานก็จะมี ชั้นยอดหรือว่าเกี้ยวเจ็ดชั้นตรงกับเศวตฉัตรด้วยค่ะ